สวัสดีค่ะกลับมาพบกับณัชชาฟอร์ดปทุมนะคะ เช่นเคยนะคะ พบณัชชานะคะณัชชาจะพาลูกค้าทุกท่านค่ะ ไปชมค่ะรถยนต์ฟอร์ดกันนะคะ พร้อมชุดแต่งเท่ๆกันเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นรุ่นอะไรนะคะ แล้วก็แต่งแบบไหนนะคะ ไปชมกันดีกว่าค่ะ ค่ะรถที่ณัชชาจะพาชมในวันนี้นะคะ ลูกค้าก็คือคันนี้เองค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถกระบะค่ะ 4 ประตูค่ะ ลูกค้าเป็นรุ่นขายดีสุดๆเลยขายดีมากๆเลยนะคะ ของ Ford เรานะคะ นั่นก็คือรุ่น XLT นั่นเองค่ะ รุ่น XLT นะคะเขามีให้เลือกด้วยกันถึง 2 เกียร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้นะคะที่ณัชชาจะพาชมนะคะ จะเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ ราคาก็น่ารักมากๆเลยค่ะ ลูกค้าเพียง 92,000 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ขออนุญาตแจ้งเกียร์ธรรมดาไว้หน่อยนะคะ ว่าราคาเพียง 857,000 บาทเท่านั้นค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาชมเป็นสีขาวนะคะ แต่งออฟโรดจัดเต็มแบบสุดๆเลยนะคะ ค่ะคันนี้นะคะณัชชาก็เปลี่ยนหน้าด้วยนะคะ แต่ขออนุญาตนะคะ เริ่มจากฝากระโปรงด้านบนก่อนนะคะ ลูกค้า ฝากระโปรงด้านบนนะคะ ตัวนี้จะติดเป็นสกู๊ปค่ะทรงสูงนะคะ ลูกค้า สีของเขานะคะจะเป็นสีขาวค่ะ สีเดียวกับตัวรถเลยเนาะ ตัดกันกับสีดำด้านนะคะ พอเราติดสกู๊ปทรงสูงเนี่ย หน้านะคะก็จะดูสูงขึ้นไปอีกนะคะ ค่ะ แล้วก็บนฝากระโปรงนะคะ ก็ติดตั้งค่ะเป็นสติกเกอร์ด้วยนะคะคำว่า Raptor ค่ะ เป็นฟอนต์ที่ออกแบบพิเศษเลยนะคะ ลูกค้าเท่มากๆเลยเป็นสีดำค่ะ ส่วน ด้านหน้านะคะก็เปลี่ยนค่ะจากหน้าเดิมนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนเป็นหน้า F150 Spider ค่ะ ตัวนี้นะคะ ชุดแต่งแบบนี้เนาะปีนี้กำลังฮิตสุดๆเลยค่ะ ลูกค้าแล้วก็ จะมีคำว่า FORD Ford นะคะ ตรงกระจังหน้าเนาะอันนี้ลูกค้าก็เลือกทำเป็นสีขาวนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถเลยค่ะ แล้วก็ตัว F150 Spider เนี่ยเขาก็จะมีไฟหรี่นะคะ ดวงเล็กๆ หรือว่าไฟ LED ให้ด้วยนะคะ ถึง 3 จุดเลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเปิดไฟนะคะ นอกจากความหล่อความเท่แล้วเนี่ย เวลาเราวิ่งรถตอนกลางคืนนะคะ ไฟเนี้ยก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเห็นเราด้วยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้ค่ะเขาจะมีไฟตัว C นะคะ หรือว่าไฟ LED ให้อีกเหมือนกันนะคะ ลูกค้าตรงนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะด้านหน้าเนาะพอเปลี่ยนเป็นหน้า F150 Spider นะ ก็ทำให้รถเนี่ยดูแบบยิ่งยาวยิ่งใหญ่นะคะ ดูบึกบึนมากๆเลยค่ะ ลูกค้าค่ะ ส่วนไฟนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์ของ XLT อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็ไม่ได้เปลี่ยนแต่อย่างใดเนาะแต่ว่าณัชชานะคะ ติดค่ะ ชุดครอบไฟหน้านะคะ เป็นสีดำด้านค่ะ แล้วก็มีคำว่า Ranger สีแดงนะคะ ตัดให้ตรงนี้เนาะก็ดูเท่มากๆเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวณัชชานะคะจะพาชมนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะว่ามีอะไรติดตั้งไปบ้างนะคะ ข้างตัวรถนะคะ อย่างที่ณัชชาแจ้งไปเนาะเป็น F150 Spider นะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะมาพร้อมกับซุ้มล้อด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ ซุ้มล้อตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นหมุดสีเงินด้วยนะคะ ถ้าแบบเดิมๆของ F150 Spider เขาจะไม่มีหมุดให้นะคะ ลูกค้า แต่วันนี้ติดตั้งเพิ่มนะคะ ถ้าเทียบกับซุ้มล้อทั่วไปนะคะ ซุ้มล้อตัวนี้ค่ะเขาจะมีขนาดประมาณ 6 นิ้วค่ะ ลูกค้า แล้วก็ อันนี้เนาะลืมแจ้งไปค่ะ ตัวคาดตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์ด้วยนะคะเป็นสีดำค่ะ เพิ่มความเท่ให้กับตัวรถเนาะส่วนแม็กยางค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นแม็กขอบ 16 นะคะ ลูกค้าเป็นลายดอกไม้ค่ะ เป็นลายยอดฮิตเลยเนาะที่ลูกค้านิยมติดตั้งกันเป็นแม็กตัวนี้เนาะเพราะว่าเขาจะมีสีดำนะคะ ลูกค้าสีดำเงาเนาะแล้วก็ตัดกันกับสีเงินค่ะ เป็นขอบๆตรงนี้ค่ะ ลูกค้าทำให้เวลาเราวิ่งบนท้องถนนนะคะ จะแบบว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับยางแมสซิส700นะคะ เป็นยางคุณภาพดีเลยค่ะ ถ้าลูกค้านะคะชอบนะคะแม็กลายนี้นะคะแล้วก็ยางแบบนี้นะคะ แจ้งณัชชามาได้เลยนะคะณัชชาทำรายละเอียดให้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดชอบแบบอื่นนะคะ ก็สามารถ แจ้งณัชชามาได้เช่นกันค่ะณัชชานะคะ ยินดีค่ะ แนะนำนะคะทั้งแม็กแล้วก็ยางให้ด้วยค่ะ มีมากมายเลยค่ะลูกค้า ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นเอกลักษณ์ของ XLT นะคะ ลูกค้าก็คือจะเป็นโลโก้แก้มเนาะของเขาจะบอกไว้ว่าเป็น 2.2 นะคะ อย่างคันนี้นะคะเป็นเกียร์ออโต้เนาะเขาก็จะเขียนไว้ว่า 6 ออโต้นะคะ ก็คือเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะตอนแรกนะคะเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้าแต่ว่าเพิ่มความเท่เนาะให้กับเข้ากันทั้งคันรถเลยก็ติดเป็นชุดครอบนะคะ สีดำด้านทั้งคันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะคะที่เป็นครอบแก้มเนาะหรือว่าเป็นกระจกนะคะ ตัวนี้นะคะ ก็ติดเป็นครอบสีดำด้านเช่นกันค่ะ แล้วก็เอกลักษณ์ของ XLT นะคะ ไฟเลี้ยวของเขาจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ ลูกค้าทำให้เวลาเราเลี้ยวรถเนี่ย รถทางตรงขับมาค่ะ เขาก็จะเห็นเราได้อย่างชัดเจนแน่นอนนะคะ ส่วนด้านบนค่ะก็จะเป็นราวหลังคาค่ะ ติดตั้งเป็นราวหลังคานะคะ สีดำด้านนะคะ ลูกค้าค่ะ มาพร้อมกันกับมีค่ะกันสาดนะคะ สีดำนะคะ ทั้ง 4 ประตูเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะมือจับประตูนะคะ ที่จริงเขาเป็นสีดำเงานะคะ อย่างที่ณัชชาแจ้งไปนะคะ ก็ติดเป็นครอบสีดำด้านให้เช่นกันค่ะ แล้วก็เป็นเบ้ากันรอยนะคะ สีดำด้านเช่นกันค่ะ เวลาลูกค้าใช้งานเนาะเอามือจับไปที่ประตูเนี่ยเผื่อบางทีมีเล็บหรือว่าเราถือกุญแจนะคะ ไปป้องกันการขีดข่วนกับตัวรถค่ะทำให้เราถนอมแบบสีรถมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะลายสติกเกอร์นะคะ ก็ตรงประตูนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็จะเขียนคำว่า Raptor ค่ะ เป็นสีดำนะคะ ลูกค้า ส่วนด้านหลังเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบเดียวกันกับรถ Raptor นะคะ ของจริงเลยนะคะ ลูกค้า ใช่ ก็จะเป็นออกแบบมาพิเศษเลยเนาะเขาก็จะมีความเทาค่ะ แบบมีความเทาแล้วก็ตัดกับสีขาวนะคะ ได้อย่างสวยงามเลยค่ะลูกค้า สำหรับลายสติกเกอร์นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจแบบอื่นนะคะ หรือต้องการให้ณัชชาแบบว่า ช่วยออกแบบให้นะคะณัชชาก็ยินดีออกแบบให้นะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างนะคะ ให้ดูนะคะ ก่อนแปะแบบนี้ด้วยค่ะ ว่าจะเท่มากๆขนาดไหนเนาะส่วน roll bar เหล็กค่ะ ตัวนี้นะคะ เลือกใช้นะคะ เป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ลูกค้าแข็งแรงแน่นอนเนาะแล้วก็คันนี้ลูกค้าแบบเน้นบรรทุกด้วยเนาะขายของอะไรเงี้ย ก็เลยแนะนำเป็นรุ่นนี้เลย เพราะว่าเขาจะมีแบบว่าตัวจับตรงเนี้ยลูกค้าสามารถนำเชือกนะคะ มาผูกรัดของเนาะเวลาใช้งานอะทำให้แบบสินค้าเราอะไม่ต้องกลัวร่วงกลัวหล่นเลยค่ะสำหรับตัวนี้เนาะใช่ค่ะ เดี๋ยวณัชชาขอพาชมภายในรถนิดนึงนะคะ ลูกค้า ภายในรถของ XLT นะคะคันนี้นะคะจะเป็นแบบเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะก็เพราะว่าภายในรถ XLT เนี่ยเขาจะมีเบาะหนังมาให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าตรงนี้ก็จะเป็นหนังด้วยเนาะหนังสีดำเลย แล้วก็ตรงเบาะเนี่ยเขาก็จะเป็น เบาะหนังค่ะสีดำคุณภาพดีเลยค่ะ เดินด้ายนะคะเป็นสีเทานะคะ ลูกค้าให้อารมณ์สปอร์ตแบบสุดๆเลยค่ะ ค่ะแต่ว่าที่ณัชชาติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นกล้องนะคะ บันทึกหน้าแล้วก็กล้องหลังให้เนาะก็จะเป็นตัวนี้ที่ติดมากับกระจกเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ ก็จะเป็นจอเดิมจากโรงงานเลยค่ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ แล้วก็ใช้ระบบสั่งงานด้วยเสียงค่ะได้ปกติเลยค่ะ ค่ะพวงมาลัยของ XLT นะคะเขาก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ลูกค้าข้อดีของพวงมาลัยไฟฟ้าเนาะณัชชาบอกไปหลายคลิปแล้วแบบขับสบายมากๆจริงๆเลยค่ะ ลูกค้าเพราะว่าเวลาเราขับความเร็วไม่มากนะคะ ก็พวงมาลัยเขาก็จะเบาแบบสุดๆเลยนะคะ สามารถแบบหมุนได้มือเดียวเลยนะคะ ลูกค้าหรือว่าถ้าเกิดขับทางไกลนะคะ อย่างคันนี้นะคะณัชชาจะไปส่งต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถแบบพวงมาลัยเขาจะหน่วงหนักให้อัตโนมัติเลยค่ะ แล้วก็ข้อดีของ XLT อย่างหนึ่งเนาะคือเขามีระบบ Cruise Control นะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ ก็คือล็อกความเร็วได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถแบบเดินทางต่างจังหวัดเนี้ยก็ล็อกความเร็วนะคะ ที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยค่ะ เราก็ปล่อยให้รถไหลไปได้เลยนะคะ ก็เพียงแค่ถ้าต้องการยกเลิกนะคะ เพียงแค่ต้องแตะเบรกเท่านั้นนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวจะพาชมเบาะหลังนิดนึงค่ะ เนาะเบาะหลังนะคะ ก็กว้างมากๆเลยนะคะณัชชาขออนุญาตนั่งให้ชมนิดนึงนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เนาะก็แบบเนี่ยค่ะ เป็นรถกระบะ4ประตูนะคะ ลูกค้าแต่ว่านั่งสบายมากๆเลยค่ะแล้วก็เบาะข้างหลังนะคะ ของรถฟอร์ดนะคะเขาจะเอียงองศาให้คนนั่งข้างหลังนิดนึงเนาะทำให้เวลาเรานั่งทางไกลเนี่ยเราจะรู้สึกสบายสุดๆค่ะแล้วก็กว้างมากๆเลยค่ะ วางเหยียดขาได้เลยนะคะ ลูกค้าสบายมากเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพาชมท้ายรถอีกนิดนึงนะคะ ลูกค้า ค่ะท้ายรถนะคะก็ไฟนะคะก็จะเป็นไฟเดิมนะคะ ลูกค้าแต่ว่าติดตั้งนะคะ เป็นชุดครอบไฟนะคะ สีดำด้านให้กับลูกค้าไปนะคะ ก็พอติดตั้งเนี่ยจากโคมไฟเดิมๆเนาะก็แบบดูเท่มากๆเลยค่ะ ส่วนด้านท้ายรถนะคะ ลูกค้านี่ค่ะ ก็จะเป็นลายสติกเกอร์เนาะที่ออกแบบให้เข้ากันกับด้านหลังนะคะ ลูกค้าที่เป็นตัว Raptor อย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้เขาก็ทำลายต่อมาเหมือนกันเนาะส่วนคำว่า Ranger เนี่ยก็คือเป็น Ranger เดียวกันกับที่โรงงานให้มาอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครชอบฟอนต์นี้อยู่แล้วก็แจ้งณัชชาได้เลยว่าไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ตรงฟอนต์ตรงนี้เนาะก็เอาอันเดิมกับตัวรถมาได้เลยนะคะ แล้วก็เพียงแค่มาแปะเพิ่มแค่นั้นเองค่ะ ส่วน กันชนท้ายค่ะของเดิมมีให้อยู่แล้วนะคะ ก็อันนี้นะคะณัชชาก็ติดตั้งกันชนท้ายเหล็กค่ะแบบแข็งแรงเลยค่ะ เป็นของ Outlander นะคะ ส่วนเซ็นเซอร์ของ XLT นะคะ ก็ย้ายจุดติดตั้งนะคะ เดินงานให้เรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ สีแดงแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าดี มากๆเลยค่ะ ใช้งานแบบได้ดีมากๆเลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะออกรถกระบะนะคะดีๆสักคันอยู่นะคะลูกนะคะก็ขอแนะนำนะคะเป็น Ranger นะคะรุ่น XLT นะคะ 4 ประตูคันนี้ก็ได้นะคะ ที่ณัชชาพาชมไปเนาะหรือว่าสนใจเป็นรุ่นอื่นๆนะคะกระบะแคปเอเวอเรสต์นะคะ หรือทุกรุ่นเลยนะคะ ก็สามารถค่ะแจ้งณัชชามาได้เลยนะคะ ให้ณัชชาทำรายละเอียดได้ให้ได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ณัชชาด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ